สวัสดีครับ เจอกันทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอล กับป๋าต้อมบอลเต็ง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ แอดไลน์ไปที่ แอท วันยูฟ่า เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตอบโจทย์เรื่องกีฬาและเกม ง่าย เร็วทุกขั้นตอน พิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเอง วันนี้ก็มาอยู่กับฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก fenerbarce ตัวแทนจากตุรกีพบกับ slovacko ทีมจากเช็ก คู่นี้ถือเป็นการพบกันครั้งแรก โดย fenerbarce ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดทุกรายการ ชนะ หก เสมอ สี่ และไม่แพ้ใครมาร่วมๆ ยี่สิบ กว่านัดแล้ว ส่วน slovacko ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดทุกรายการ ชนะ เจ็ด และเสมอ สาม นัด สภาพความพร้อมของทั้งสองทีม fenerbarce ตัวแทนจากประเทศตุรกีเพิ่งจะเปิดรังพ่ายให้กับดินาโมเคียฟในช่วงต่อเวลาพิเศษ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ก่อนหน้านั้น สำหรับความพร้อมของทีมล่าสุด จะไม่มีชื่อของเซอร์ดาอาซิดแนวรับวัย สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งเดี้ยงอยู่เดิมนานแล้ว ส่วนทางด้านของเมิร์ทฮาคานยานดัส กับนาซิมซานการเร่สองแข้งที่ต้องรอเช็คฟิตอีกครั้ง ขณะที่อิสมาเอลยุกเซกโดนเหลืองที่ สอง ไล่ออกจากแมตช์ดังกล่าว และติดโทษแบนอย่างแน่นอน คาดว่านัดนี้ fenerbarce เตรียมวางหมากในระบบ สี่ สี่ สอง โดยมีเอเนอร์วาเลนเซีย กับโจโชคิงผนึกกำลังการล่าสกอร์ในแดนหน้าตามระเบียบ ส่วน slovacko ตัวแทนจากประเทศเช็กเพิ่งจะบุกเจ้าเบอร์โน่ สอง ประตูต่อ สอง ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับสภาพทีมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆ นั่นหมายความว่าขุมกำลังหลักทั้งหมดจะอยู่กันครบเครื่อง คาดว่าแมตช์นี้เตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีดานิเอลโฮเซอร์ออกสตาร์ทยืนเป้าล่าตาข่าย และใช้มิลานปีเตอร์เซล่า มิชาลทัฟนิก กับเมอร์ชาสกาซี่ซาลี เป็นสามประสานกลางรุกคอยสร้างสรรค์โอกาสจากแนวหลังตามสูตร ณ วินาทีนี้ต้องยอมรับว่ามาตรฐานของ fenerbarce เหนือกว่าแบบไม่เห็นฝุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นชื่อชั้นของทีม หรือศักยภาพของตัวนักเตะ ฉะนั้นไม่แปลกที่เลกแรกในบ้านของตนเอง จะเปิดเรทออกมาสูงพอสมควร แม้ล่าสุดจะเพิ่งแพ้ต่อดินาโมเคียฟหนึ่งประตูต่อสองในช่วงต่อเวลาพิเศษ ตกรอบจากถ้วยหูใหญ่มา แต่อย่างน้อยๆ การเสริมทัพในปีนี้ บวกกับขุมกำลังเดิมที่โอเคแล้ว น่าจะทำให้ทีมลงตัว และสร้าง Impact ได้มากพอสมควร ประกอบกับทีมเยือน slovacko ที่ส่วนใหญ่ใช้ผู้เล่นในประเทศของตนเอง แน่นอนว่ายังไงมาตรฐานก็เป็นรอง แถมฟอร์มช่วงหลังก็จัดว่าแย่ไม่น้อย โดยเฉพาะเกมรับที่เสียไปถึง ห้า ประตูจาก สี่ เกมหลังสุด ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งสองทีม คู่นี้ป๋าต้อมบอลเต็งแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อรอรับทรัพย์สบายใจที่สุดครับ ฟันธง หากคุณกำลังมองหาที่เล่นระดับหัวจ่าย รวดเร็ว ง่าย ทันใจ ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แอดไลน์ไปที่ แอท วันยูฟ่า เจ็ดเจ็ดเจ็ด ได้เลยนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ